สวัสดีครับ ผมเทอดเกีบรติ ศิษย์เจ๊การครับ
ตอนนี้ไปซ้อมอยู่ที่จังหวัด
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะ
ครับผม
อ่าอ่ากี่วันไปเสร็จ
ก็สองอาทิตย์ได้ครับ
เราเคยเจอเขาไหมกูชู่
ไม่เคยครับ
แต่ว่าสวนกันไปสวนมาวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ลดไปเท่าไหร่เมื่อเช้า
จุดแปด
ตอนนี้ผ่านไปเรียบร้อยมาแล้วนะ
ครับผม
ชกมวยสักสองร้อยกว่าแล้วไหมเราเนี่ย
ครับ
แต่
ร้อยกว่า
สามไฟหลังเป็นไงผลงานชนะหมดไหม
ก็ มี แพ้ไฟต์ล่าสุดครับ
ล่าสุดร้อยร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
วันนี้ร้อย
ยี่สิบหก
อันไหนดีกว่า
ก็ต้องลองดูก่อนครับ
เอาเราแต่นี่ครั้งแรกไหมเรานี่
กลางวันครับ
กลางวันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเราฝีมือหรือว่าเข่า
มวยเข่าครับ
มวยเข่านะเขาน่ะเปิดเกมมานะเขามวยหมัดนะ
ครับ ครับผม
อ่ะเราเด็กจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับผมไป
ครับ
อ่าพงศิริวันนี้คู่เอกนะเราเจอกับเทิดเกียรตินี่เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบหกครับ
มาพอดีเลยทีไปซ้อมอยู่ที่
ครับ สจวิชิตครับ
กี่วันรอบนี้
สามสี่อาทิตย์
ชกมวยสักกี่ร้อยได้ตอนนี้
สองสามร้อย
รวมๆนะสามไฟหลังชนะกี่ไฟ
แพ้สองไฟต์ครับ
<laughs> เราเป็นไงไฟเตอร์หรือว่าไง
ก็บูได้
เทิดเกียรตินี่ก็จะเข่าหรือมั้ง
ครับครับ
เราน่าเตี้ยเขาหน่อยนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสาม
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ก็หกสิบเอ็ดหกสิบสอง ปีนี้อายุยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดได้อ้าวลูกหลานจากจังหวัด
โคราชครับ
เอาละบอกทางหน้าเชียร์หน่อยคู่เอกช่องสามหกวันนี้
ฝากเป็นกำลังใจนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอช่วยดีครับโอเค